Lynx แมวป่าผู้สง่างแห่งแดนเหนือ ท่ามกลางป่าหิมะหนาแน่นของทวีปอเมริกาเหนือมีเงาร่างหนึ่งย่างก้าวอย่างเงียบงันบนอุ้งเท้าขนาดใหญ่ดังสวมถุงมือขนสัตว์ละไม้แมวแต่ไม่ธรรมดานั่นคือ Lynx นักล่าผู้เงียบงันแห่งแดนเหนือแมวป่าผู้เปี่ยมด้วยเสน่ห์ของความลึกลับและสง่างามราวอสูรเฝ้าป่าหิมะในตำนาน ด้วยดวงตาคมกริบดั่งนักเวทผู้หยั่งรู้หูแหลมมีผู้ขนปลายชี้ฟ้าราวเสาอากาศวิเศษและขนฟูหนาปกคลุมทั่วร่างกาย Lynx สามารถดำรงชีวิตท่ามกลางพายุหิมะที่แสนโหดร้ายได้อย่างสง่างามราวกับเป็นเจ้าแห่งป่าที่ไม่จำเป็นต้องอวดตน อุ้งเท้าขนาดใหญ่ไม่เพียงน่ารักแต่ยังเปรียบเสมือนรองเท้าหิมะธรรมชาติช่วยให้เดินบนหิมะได้โดยไม่จมเสียงฝีเท้าเบาราวปีกผีเสื้อทำให้เหยื่ออย่างกระต่ายหิมะไม่มีวันล่วงรู้จนวินาทีสุดท้าย Lynx ไม่ได้เป็นเพียงนักล่าแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลในธรรมชาติที่บ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศหากโลกคือเวทีแห่งชีวิต Lynx ก็คือผู้แสดงที่ไม่ต้องการแสงไฟเว